ขึ้นมาบนดาดฟ้าเร็ว สละเรือ
ไปดูตรงอ่าวสิ ทางนี้
เจ้าทำผิดกฎ เจ้าขึ้นไปโลกเบื้องบน
มีชายคนหนึ่งจมน้ำลูกต้องช่วยเขา
เจ้าต้องเลิกคลั่งไคล้พวกมนุษย์ได้แล้ว
ลูกแค่อยากรู้จักพวกเขาให้มากขึ้น
Ariel อย่า
โธ่เด็กน้อยเอ๋ย ข้าช่วยเจ้าได้ เจ้าอยู่ในโลกนั้นไม่ได้ เว้นแต่เจ้าจะกลายเป็นมนุษย์
แล้วมันเป็นไปได้เหรอ
<laughs> นี่แหละงานของข้า <laughs>
เหมือนท่านจะมีบางอย่างไม่เหมือนเดิมนะ แต่ข้าก็คิดไม่ออกแฮะ
นางมีขาไงเล่าเจ้านกโง่
เริ่มในวันใด ไม่เคยนึกฝัน สิ่งที่เกิดนั้นกำลังเกิดขึ้นมา ตั้งตาตั้งใจ สักวันคงได้ อยู่เคียงกายเธอ
เขาเป็นมนุษย์เจ้าเป็นเงือก
แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราต้องเป็นศัตรูกัน
เริ่มในวันใด ไม่เคยนึกฝัน แต่สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นมา